ค่ะ วันนี้วันที่ 10 สิงหาคม 2566 นะคะ ลูกคนที่ 3 มาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ วันนี้มีเจาะเลือดด้วยค่ะ มีตรวจ หมอนัดตรวจแล้วก็เจาะเลือด แว่นตา <laughs> มีนัดตรวจแล้วก็เจาะเลือดด้วยนะคะ มาถึงโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปในตึกนู้นนะคะ สีชมพูนู้นค่ะ วันนี้มีเจาะเลือดด้วย เสียวจังเลย เอากระเป๋าก่อน แดดเปรี้ยงเลย เดินมา มา <laughs> วันนี้มีเจาะเลือดด้วย ดูแว่นตาดิ แว่นตา เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเข้าไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปทางนู้นนะคะ ไม่รู้บัตรคิวหมดยัง หรือว่า <laughs> ไปตามคิว <laughs> <laughs> เดี๋ยวไปทางนู้นนะคะ เตรียม ใบนัดก่อน ใบนัด บัตรประชาชน เก็บกระเป๋าตังค์ก่อน
เป็นยังไง อันนี้คุณไม่เป็นอย่างนะคะ ไปนั่ง มานั่งที่ไหน แล้วก็คนไข้มาก่อน มาที่หมอดูแล้วที่หมอ ก็ไปนั่ง เนาะ ที่นั่งรอค่ะ นั่งรอเจ้า ไม่ให้ก็จะมองดูเนาะ
สวัสดีค่ะ
เจ้า
หมอนัดค่ะ
หมอนัดเนาะ ที่ช่องที่3เลยตุ้นตอนหมอออกมา นี่ตรงนัดไหม
จ้าตรงค่ะ
ไปแวะเอาบัตรคิวตรงคลินิกรูปกล้วยก่อนแล้วค่อยไปห้องเจาะเลือดนะคะ
เจาะเลือดอยู่ตรงไหนคะ
มาตรงนี้ก่อนค่ะมาตรงนี้ก่อนวางโทรศัพท์ก่อนไหม ได้คุยกันรู้เรื่องเนาะ ไปยื่นรับบัตรคิวตรงคนเสื้อสีเขียวนะแล้วได้ให้เขาจะให้ไปห้องเจาะเลือดไปเลย
จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะ
เดินต่อไปเลี้ยวขวานะคะห้องเจาะเลือด
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทางไหนคะตรงไป ทางนู้นใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปเจาะเลือด เก็บบัตรประชาชนก่อน เดี๋ยวจะไปที่ห้องเจาะเลือดนะคะ ได้คิวนี้ 34ขอจบคลิปก่อนนะคะ